ผมถึงบอกเลยว่า ตอนเนี้ย คนที่ไม่เป็นอะไร คนที่ไม่เป็นเกษตรอย่างผมมันก็เริ่มทำนั่นทำนี่ให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เลี้ยงวัวอ่ะมีลวดไฟฟ้าก็ดี แต่ก่อนทำรั้วลวดหนามมันเอาไม่อยู่ รั้วลวดหนามมันเอาไม่อยู่เอาวัวไม่อยู่แต่ลวดไฟฟ้าเอาอยู่ มันก็เริ่มมีเวลาทำนั่นทำนี่มากขึ้น แต่คนที่บอกว่าเป็นเกษตร อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ คนที่ ตอนที่ไอ้ไหลมาอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง คนคนหนึ่งชอบสั่งสอนนะ ใครบางคนในชอบสั่งสอนไอ้ไหลทำเกษตรต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ เราเองเพิ่งมาอยู่ใหม่ เราก็ฟัง เราเองเพิ่งมาอยู่ใหม่เราก็ฟัง เราก็ฟังนะฟังนี่แต่เราก็ยังไม่เห็นว่ามันประสบความสำเร็จ ผมก็ยังไม่เห็นว่าใครบางคนประสบความสำเร็จกับเรื่องเกษตร กับเรื่องเกษตรนะ แต่เวลาไอ้ไหลจะทำนั่นทำนี่เก่งเก่ง อันนี้บอกตรงนะ เก่ง ปลูกนั่นต้องทำอย่างนั้นปลูกนี่ต้องทำอย่างนี้ แต่คุณรู้ไหม คนที่ทำเขาไม่พูด คนที่พูดไม่ได้ทำ เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะทุกคน คนที่ทำมันไม่พูดคนที่พูดมันก็ไม่ได้ทำ อดีตสามีของใครบางคนนั้นเป็นคนทำทุกอย่าง เห็นในคลิปเขาไหม เห็นในคลิปที่เขาปลูกผัก ปลูกผักหวานปลูกผักกาด ปลูกฟักทองปลูกนั่นปลูกนี่เห็นไหม คุณเห็นไหมว่า คนทำไม่พูด แต่คนพูดเสือกไม่ได้ทำ คนที่ทำเกษตรเป็นเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เขาก็ทำให้ดู ส่วนใครบางคนทำไหม ไม่เป็น ปลูกผักเป็นไหมปลูกผักไม่เป็น และยังเสือกทำเกษตรนี่แหละครับนี่คือผมบอกได้เลยนะ ต่อให้คุณพูดดีให้ตายแค่ไหนเขาต้องการผลเขาเรียกอะไรเนี่ย เขาต้องการเห็นเป็นรูปธรรม ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่ใครบางคนพยายามสอนให้ไอ้ไหลทำนั่นทำนี่นะมึงทำไม่เป็น มึงทำไม่ประสบความสำเร็จ กูจะบอกให้ แม้แต่เลี้ยงสัตว์ก็ยังมาสอนเลี้ยงสัตว์ว่าให้เลี้ยงอย่างนั้นเลี้ยงอย่างนี้มึงเลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จ มึงเลี้ยงไก่ก็ยังเลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงหมาก็ยังเลี้ยงไม่ได้ผมบอกไว้เลย ปลูกผักก็ยังปลูกไม่เป็น ไหนบอกว่าชอบเกษตรรักเกษตร มีแต่ทำโชว์ทุกคน มีแต่ทำเอาหน้า ทำเพื่อที่ถ่ายรูป คุณเห็นไหมว่าอยู่ในเฟซของใครบางคน มีแต่ภาพเขาถ่าย เหมือนในภาพเขาถ่ายทำก็แค่คนที่ทำจริงๆนั่นคืออดีตสามีของเขาที่เขาทำ ปลูกมะเขือเทศไปขายก็อดีตสามีเขาเป็นคนทำ คนที่อยู่ในพื้นที่คุณน่าจะมี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเกษตร คุณน่าจะมี พื้นฐาน ขนาดน้าตอเนี่ยนะ อย่างน้อยๆเขายังปลูกผักทำนั่นทำนี่ คือเขาก็ยังมี แต่นี่ไม่มี ผมบอกว่าวันใดวันหนึ่งน้ำลดมันก็ตอผุด เดี๋ยวคนเขาก็เห็น แล้วคนเขาก็เห็น คนเขาก็เห็นว่า คนคนหนึ่ง อย่าไปบอกเรื่องการปลูกผักเลย แม้แต่รดน้ำพรวนดิน ปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้สวยๆงามๆ มันยังไม่มีปัญญาทำเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะความขี้เกียจ กูแค่อยากถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ลงเฟซ เฉยๆ นั่นแหละ ผมบอกตรงนั้น ตื่นเช้ามามีไหม ล้างถ้วยล้างจานไม่มี ตื่นเช้ามารดน้ำไหม ไม่มี บ้านที่มันไม่มีพืชของเขียว ไม่ได้ปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ไม่มี คุณรู้ไหมว่าผักหวาน กอกใส่ถุงดำๆน่ะกี่พันถุง จ้างเขามากอกผักหวาน แล้วถามตรงๆหน่อยว่า ไม่มีอดีตสามีแล้ว ตายไหม ตาย เพราะว่าไม่มีคนรับใช้รดน้ำพรวนดิน ไอตอน5ไร่ใกล้เขาเลียงซานน่ะ จำเป็นไหมต้องโชว์คน สะพาย ถังน้ำ15 ลิตร ไหลนะไหลนะไหลหรือยังไหลหรือยังลูกไหลหรือยังไหลมีคนเห็นหรือยังมีคนเห็นว่ากูทำหรือยัง พ่นไปพ่นไป ทำแค่ครั้งเดียว เพื่ออะไรสร้างภาพ ผมบอกตรงว่าเขาเป็นคนสร้างภาพเก่งมาก เขาเป็นคนสร้างภาพเก่งนะ คนที่ชอบสร้างภาพเก่ง จะต้องตุยเพราะอะไรจะต้องตุยเพราะว่ามันไม่มีผลงาน คุณมีผลงานอะไรไหม <laughs> มีผลงานอะไรไหมจ๊ะตอนไม่มีผลงานทำเกษตรไม่ประสบความสำเร็จFC ส่งพันธุ์ชะอมมาให้นะโอ้ อย่างเยอะครับ ปลูกไหมไม่ปลูก เอากองไว้อยู่หน้าบ้านเอากองไว้อยู่หน้าบ้านแล้วมันก็งอกขึ้นมาเอง <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาส่งมาให้ทำไมเขาคงมองว่าใครบางคนชอบทำเกษตรแต่ไม่ใช่ครับ คุณหลอกดาวแล้ว อันนี้นี่แหละผมถึงบอกว่าคนพูดไม่ได้ทำคนทำ คนพูดไม่ได้ทำคนทำไม่มีสิทธิ์พูดไง มันเป็นอย่างนั้น เหมือนเนี่ยผมถึงบอกว่า มันเป็นอะไรที่พิสูจน์หลายอย่าง ใครบางคนอยากจะเลี้ยงแพะใช่ไหม อยากจะเลี้ยงแพะ อยากจะเลี้ยงแพะเพราะเขามีอดีตสามี อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะไม่ได้หมายถึงใครนะ แล้ววันหนึ่งเลิกลากันเนี่ย พี่สอเสือก็คิดว่าอีนี่มันเป็นคนรักสัตว์มันบอกว่ามันฉีดยาเป็นมันนั่นมันนี่เป็น มันเก็บมันนั่นมันนี่ผมบอกตรงๆนะ มันได้แค่คำคุย มันได้แค่คำคุยแต่ถ้า ทำประเดี๋ยวประดาวได้ไหมได้ แต่ถ้าทำให้เป็นยืดยาวเป็นอาชีพเป็นนั่นเป็นนี่ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ผมถึงบอกว่า มันจะต้องเจ๊งตั้งแต่เริ่มลงทุนแล้วแหละ เพราะเขาไม่มีใจรักเกษตรอยู่แล้ว เขาไม่ได้มีใจที่จะรักเกษตรอยู่แล้ว คนที่ ทำเกษตรมันต้องใจเย็นนะ มันต้องเป็นคนใจเย็น เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรปุ๊บปั๊บแล้วเสร็จปลูกข่าวันนี้ตอนเย็นมาได้กินไม่ใช่นะ มันต้องอาศัยเวลาคนทำเกษตรมันต้องใจเย็นแต่นี่คนใจร้อนมาทำเกษตรมันใช่เหรอ มันใช่เหรอ ทุกอย่าง คุณลองดูนะไอ้ต้นทุเรียนอยู่ที่5 ไร่ใกล้เขาเลียงทรายเขาปลูกเองไหมไม่ครับจ้างครับจ้างทั้งนั้นจ้างคนทั้งนั้น เขาทำเองไหมทำพอให้คนเห็นให้ FC เห็นว่าเฮ้ยกูทำแล้วนะ แล้วกูก็มานั่งล้างมือก็จ้าง ทำ ผมทุกบอกแล้วไง คือถ้าเรื่องเกษตรถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ถ้าผู้หญิงคนนั้น เขาขาดอดีตสามีคือจบครับ ไม่ได้เรื่องครับจะบอกให้ อันนี้กล้าพูดเพราะอะไรรู้ไหม แต่ก่อนกูก็เชื่อ แต่ก่อนอ่ะกูเชื่อว่ามึงเก่ง มึงเก่งเรื่องเกษตรถึงวันนี้กูบอกได้เลยว่ากูไม่เชื่อมึง ขี้คุย อ่ะจริง <laughs> ใช่ไหมล่ะ มันเป็นอย่างนั้น ทำอะไรประสบความสำเร็จไหม และทีนี้เห็นไหมโอ้ยแต่ก่อนบอกว่าโอ้ยทุกคนมีนาข้าวเราทำข้าวเราทำนาข้าวโอ้ยนี่ต้องมาดำนาช่วยตาช่วยยาย ดำนาแค่8 นาที10 กว่านาทีแค่นั้น เพื่อที่จะออกสื่อ เพื่อที่จะออกสื่อ แค่นั้น กรีดยางเก๊ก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  เพื่อให้ได้ออกสื่อ10 กว่านาที กรีดให้หน่อย 2-3 ต้น พอได้ออกทีวี อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ แต่ละอย่างนั้นผมบอกตรงๆนะ สิ่งที่เขาถนัดที่สุดคือฝอย ลาย จังคืบว่ายังไงจังคืบตรงนั้นตรงนี้จะปลูกอะไรนะถ้าคืบโอ๊ยแล้วก็ไถแล้วคือนี่แหละสิ่งที่เขาเหมาะคือฝอยที่คุย ที่คุยรู้ดีหมด อันนั้นต้องเป็นอย่างนั้นอันนั้นต้องใส่ท่อนี่อันนี้ต้องปูนนี่ รู้หมดทำเป็นไหมเออ ให้ไปทำร้อนร้อนอ่ะร้อนมากเลยอ่ะร้อนอ่ะ แต่ถ้านั่งคุยกันโอ้โหเก่งนะอย่าไปเถียงเขานะ โอ้ยเถียงข้อเป็นเอ็นเลยครับพี่น้องเอ้ยอย่าไปเถียงเก่งนี่น่ะ ปลูกยางมันต้องปลูกอย่างนี้มันต้องปลูกอย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้มึงอย่ามาเถียงกูมึงอย่ามาเถียงกูนะมึงอย่ามาเถียงกูนะ ทำไหมกูไม่ทำ เหนื่อยร้อนอ่ะร้อน โอ้ยไม่ตากหรอก ไม่ตากหรอกขี้แพ้น่ะไม่ตากหรอกมันเหม็นมันเหม็นก่อนหน้านั้นว่าไงโอ้ยขี้แพ้ก็ไม่เหม็นนะ สบายสบายกูไปดูมาแล้วสบายสบาย ให้ตากขี้แพ้ไหมกูไม่ตากอ่ะเฮ้ยไปตากดิเร็วๆ ไปตากดิใช้คนอื่น นี่แหละผมถึงบอกแล้วไง ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลามันพิสูจน์คนไงการเวลามันพิสูจน์พฤติกรรมของคนจริงๆนะ หุยหมาน่ารักอ่ะหมาน่ารักโอ้ยหมาน่ารักจังเลยมากินข้าวเร็วน่ารักน่ารักพาไปฉีดยาไว้น่ารักน่ารักไปน่ารักมาเว้ยมันกี่เฮือนเหรอเว้ยอย่ามาไก่ได้มันกี่เฮือน ดูแลไหมไม่ นั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วว่าดูเอา ดูเอาเถิด ตอนนี้เป็นยังไงรักเกษตรเหรอคะไหนเลยคะสิ่งที่มึงปลูกตัวนี้ไม่มีอะไรเลยสิเอ๋เลยค่ะ นั่นแหละมีอย่างเดียวค่ะทุกคนสร้างบ้านด้วยกันนะคะคุณจะปลูกบ้านสร้างบ้านด้วยกันนะคะอิจฉาเหรอไม่ได้มีคนอิจฉาเลย ไม่ได้มีคนอิจฉาแต่คนเขางงว่าเอ้า ไหนบอกว่าทำเกษตร ไหนบอกว่าเป็นคนรักครอบครัวไหนบอกว่าเป็นคนรักพ่อรักแม่ไหนบอกว่าเป็นคนรักเพื่อนไหนบอกว่าเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารี ไหนล่ะว่าเป็นคนรักสัตว์รักโลกรักธรรมชาติ ตอนนี้กูเห็นแต่รักแร้ค่ะ <laughs> กูเห็นแต่รักแร้ค่ะ นอนถอน นอนขอนถอนขนขีดตะแลอยู่หัน ไหนล่ะไหนล่ะที่สิ่งที่เคยฝอยไว้ล่ะ สิ่งที่เคยพูดไว้ล่ะ นี่แหละ คนพูดไม่ทำคนทำไม่พูดคือคนรู้ไหม คนโง่อวดฉลาด ทำไม่ประสบความสำเร็จทำไม่ได้ ทำไม่ได้แต่ชอบขี้คุย คุณเห็นไหม คุณเห็นอียานไหม ทำไม่ได้แต่เสือก ทำไม่ได้แต่เสือกอุ้ยตาปลูกผักมันต้องปลูกแบบนั้นมันต้องปลูกแบบนี้ไม่ประสบความสำเร็จมันต้องให้ไหนกูว่าแล้วมันต้องไม่ประสบความสำเร็จกูว่าแล้วมันทำเพื่อมาเอามาอวดนั่นคนนี้ คือตีบท เห็นไหมล่ะมันจะย้ายพญานาคได้ยังไงมันจะย้ายได้ไหมกูว่ามันต้องแตกมันต้องพังย้ายไปแล้วก็ต้องไม่มีคนมาพอคนมาเฮ้ยคนมาน้อยคนจริงๆคนต้องมาเป็นพันถ้าคนมา500ไม่ใช่ ดูนะงานมันต้องซบ <laughs> มันต้องซบเซาพอคนมาเยอะยิ่งใหญ่เฮ้ยมันก็ทำได้แค่นั้นแล้ววะอ้าว มึงทำได้ไหม ไม่มีเลย มึงทำได้อย่างเขาไหมกูทำไม่ได้ แต่กูขอด่าหน่อย กูตี้อ่ะกูจอมติกูจอมด่าชีวิตกูเป็นยังไงเหรอฮะดีกว่าเขาเหรอ ชีวิตมึงดีกว่าเขาแล้วไหม ทุกคน หิวข้าว แบบนึงก็นึง หิว ทักทายกันไปก่อนเหรอ ขนมปังแต่เมื่อวานนี้ ไปจุ่มกับล้างน้ำล้างส้นตีนโอ้ยเค็มดี หิวข้าว กินเหมือนแต่อดแต่อยาก กินเหมือนหมาไม่ได้แดกข้าว3 ปี นะมึงแต่อึดแต่อยาก ถ้าเป็นคนอื่นทำนะถ้าเป็นคนอื่นทำอีควายนี่นะถ้าเป็นคนอื่นทำ ทำไม ไม่กินให้เรียบร้อยทำไมไม่กินให้มันเรียบร้อยล่ะ กินให้เรียบร้อยแล้วก็มาไลฟ์สดถ้าไปกินปากจ๊อบเจ็บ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  ไปด่าใครนู่นไปว่านู่นไปว่าแม่นางเอกนู่นกินปากจ๊อบเจ็บกินไปด้วยพูดไปด้วยจ๊อบเจ็บมันทุเรศไม่มีมารยาทโอ้กินให้หมดแล้วมาคุยได้ไหมล่ะ แต่เวลามึงทำ เป็นไงล่ะเวลามึงทำ มึงทำไมไม่ด่าตัวเองมึงล่ะ โอ้ยกูเห็นมึงจะเอาแก้วรุ่นไหนวะ แก้วรุ่นกะละมัง หิวข้าวหิวข้าว กินข้าวข้าว โอ้ย อีข้างคกเอ้ย เดี๋ยวก่อนโอ้ยหิวมากเลยมา คุยกันเวลามึงทำ อีอุบาท เวลามึงทำน่ะ แต่เวลาคนอื่นทำด่าเขา มึงไปด่าเขานะมึงเหมือนเลย เหมือนมึงด่าตัวเอง ผมเคยพูดบ่อยครั้งนะ ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทน ตดของตนถึงจะเหม็นก็ไม่เป็นไรเห็นไหม โทษคนอื่นเท่าภูเขาเหล่ากา โทษของตัวเองเท่าเส้นผม เวลาตัวเองทำอ่ะอ๋อดีเลิศประเสริฐศรีอีคุย มันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละ